สวัสดีครับ TOYOTA Hilux Revo Z Edition สองพันยี่สิบสาม ไมล์ หนึ่งหมื่น โลเท่านั้นเอง ต่ายยินดีให้คำปรึกษายินดีรับใช้และพร้อมจำหน่ายรถยนต์มือสองคุณภาพแบบนี้ ให้กับพี่ๆให้กับเพื่อนๆแน่นอน ต่าย เอ็ม ซี เก้าเก้า นะครับพี่ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี อยากได้รถปีใหม่ ไมล์น้อย ราคาไม่แรง ต่ายจัดให้พี่ได้แน่นอน ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก พี่ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เบอร์นี้มีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่แน่นอน และที่สำคัญ Z Edition Cab คันนี้เกียร์ธรรมดาตัวเตี้ยตัวแคปสีขาวๆแบบนี้ ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้ต่ายเปิดราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพี่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท มีมากดาวมากไม่มีเงินดาวผ่อนอยู่ที่ แปดพันสามร้อย บาทต่อเดือน สดผ่อนติดต่อต่ายได้ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า หรือ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เบอร์นี้แอดไลน์เพื่อเพื่อกดติดตามให้ต่ายสักนิดแล้วพี่จะเป็นเจ้าของรถยนต์แบบนี้ เพราะว่าถ้าพี่หารถยนต์มือสองสวยๆ ปีใหม่ไมล์น้อยราคาไม่แรง ต่ายมีข้อเสนอดีๆ ไม่ว่าจะรุ่นไหนยี่ห้อไหนให้พี่ได้แน่นอน หนึ่งหมื่น โลที่ใช้งานมากับปีจดทะเบียน สองพันยี่สิบสาม ราคาจำหน่ายเปิดขายพี่ เปิดขายเพื่อน เปิดขายญาติพี่น้องของพี่ ในราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เก้า บาทออกรถจบทุกสิ่งจบทุกอย่างผ่อนอยู่ แปดพันสามร้อย บาท สดผ่อนติดต่อต่ายได้ สองพันสี่ร้อย ซีซี TOYOTA Hilux Revo Z Edition ตัว Entry ตัวเริ่มต้นคันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เก้า บาทออกรถ แปดพันสามร้อย บาทเท่านั้นเอง ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ต่ายยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆเพื่อนๆครับผม สวัสดีครับ